หมดกัน ใบแมงลักต้นแมงลักของเรา เจ้าน้องแมวเหมียวมาทำ เหมียวเยอะจริงๆ ตอนนี้เหมียวตัวเก่าๆหาย มีแต่เหมียวใหม่ๆมาไม่รู้มาจากไหนเยอะแยะมากมาย 3 ตัว 4 ตัว ตัวเก่าที่เรา ให้ข้าวเขากินตอนนี้เขารู้ภาษานะ เขาไม่มา เหยียบผักของเราแล้วนะ แต่ที่เห็นเป็นแบบนี้ก็คือเหมียวมาจากไหนไม่รู้ตัวใหม่ นี่ โอ้ยเสียดายอะ กว่าจะฟูมฟักได้ขนาดนี้เนาะ กว่าจะต้นโตขนาดนี้ มีคนจองไว้ด้วยนะนี่ มีเจ้าของเขาจองไว้ด้วยนะ ตั้งแต่ เดือนที่แล้ว มีคนจองมา3กระถางก็คือได้1กระถาง อันนี้2กระถางก็คือตัวนี้ ตัวนี้กำลังงาม นี่ นี่กระถางที่2 กระถางที่3ก็คือตัวนี้ ดู นี่ตายแน่ๆเลยนี่ไม่น่าจะรอดนี่ ตัวนี้มันหักเนาะ เอาไปปักชำก็ได้ แต่ว่ามันไม่เป็นทรงพุ่มสวยแล้ว เพราะว่ามันจะครบกำหนดส่งแล้ว กำหนดส่งก็คือสิ้นเดือนนี้ แมงลักเนี่ยมันไม่ค่อยจะแบบว่ากิ่งแข็งเหมือนพวกกะเพราโหระพานะ เนี่ยมันหักเร็วมาก เสียดายอ่ะ ต้นนี้ก็กำลังสวย ต้นนี้เขาก็จองเอาไว้แล้วนี่ ส่งสิ้นเดือน ต้นนี้ก็จะส่งสิ้นเดือน อาจจะได้ยกเลิกแล้วเนี่ย เพราะว่าเขาเอา3กระถาง น่าจะได้ยกเลิกแล้วแหละ ก็จะเอาตังค์ไปคืนเนาะ เพราะว่าเขาสั่งจองเขาจ่ายตังค์มาเรียบร้อยแล้ว ดู ก็เลี้ยงไว้ให้เขาอะนะคะ จนถึงสิ้นเดือน เพราะว่าแกกลับบ้านเนาะ แกกลับประเทศแกเนาะ เดี๋ยวแกกลับมาสิ้นเดือน โอ้ยเสียดายอ่ะ เจ้าแมวเหมียวมาทำลาย นี่ เหยียบพังหมดเลยนี่ ดูหักเสียหายหมด โอ้ทำไงเนาะทีนี้ มืดละ เสียดายก็เสียดาย ย้ายมาไว้ตรงนี้แล้ว ตรงโน้นไม่เอาไว้แล้ว น้องเหมียวชอบเข้าไปนอนด้านใน แล้วก็มาเหยียบหักหมด นี่ เอาไว้ตรงนี้แล้วก็กิ่งที่เราตัดออกเนี่ย ที่มันหักอ่ะ เราก็มาปักชำไว้ข้างๆ ต้องใช้เวลานานนะ กว่าจะโตขนาดนี้ ประมาณเดือนครึ่ง อันนี้เดือนครึ่งนะ นี่ กว่าจะได้ต้นที่แบบพร้อมขายขนาดนี้อะนะ เพราะว่าช่วงนั้นสภาพอากาศมันร้อนมาก แล้วก็ มันเป็นช่วงที่ สภาพอากาศร้อน แล้วก็ สภาพอากาศมันไม่เอื้ออำนวยเนาะ ก็เลยตัดสินใจตัดออกมาแล้วก็เอามาเสียบ ส่วนตัวนี้ก็เอาไม้ดามเอาไว้นะ ไม่รู้มันจะรอดไหม ไม่รู้จะรอดไหม ไม่รู้ว่าตรงที่มันหักเนี่ยมันจะเชื่อมกันหรือเปล่า หรือว่ามันอาจจะแห้งตายเนาะ ก็ลุ้นๆนะคะ นี้นะคะ เป็นผักกวางตุ้งฮ่องเต้ นี่มีอาการเหลือง อาการเหลืองนะคะ เขามีอาการเหลืองเนื่องจากว่า ดินมันธาตุอาหารมันหมดเนาะ ตั้งแต่เราปลูก คะน้าใบหยักสีม่วงนะคะ จนเรามา ถอนทิ้งแล้วมาปลูกเป็นกวางตุ้งฮ่องเต้ ยังไม่ได้บำรุงอะไร นี่เขาก็มีอาการใบเหลืองนะคะ พอเมื่อ3วันที่แล้วอ่ะ เราก็ใช้ปุ๋ยคอกเนาะ นี่ค่ะ ปุ๋ยคอกหมักมาใส่นะคะ อาการเริ่มดีขึ้นนี่ใบใหม่แตกขึ้นมาเริ่มเขียวนะคะ นี่ เนี่ยเริ่มมีความเขียวนิดหน่อยนะคะ นี่ เริ่มดีขึ้นแล้ว นี่ค่ะ ใบใหม่นะ แตกขึ้นมา เริ่มจะเขียวแล้วนะคะ ก็บำรุงไปเรื่อยๆเนาะ ช่วงนี้เราไม่ได้ให้น้ำหมักนานแล้วนะคะ เป็นอาทิตย์ น่าจะอาทิตย์กว่าๆแล้วนะคะ ประมาณ10วันนี่แหละ ไม่ได้มาให้น้ำหมัก ไม่ได้ดูแลอย่างต่อเนื่องเนาะ กะเพราของเรานะคะ เด็ดยอดไปวันก่อน กำลังแตก อันนี้ปักชำจากยอดนะคะ โหระพา อันนี้ก็โหระพา โหระพา ยังไม่ได้เอาลงปลูก ดีตอนเช้าๆนะคะ วันนี้ตื่นแต่เช้าเนาะ ตอนนี้ก็9โมงเช้านะคะ 9โมง ตื่นแต่เช้าเลย มาสำรวจดูผักเนาะ ช่วงนี้ ผักเราหายบ่อยนะคะ กระถางผักเราหายบ่อย นี่หนึ่งกระถางอยู่ตรงนี้ อันนี้เอา มาทดแทนนะ อันนี้เป็นผักคะน้านะคะ เราเอาผักคะน้ามาทดแทน จริงๆตรงนี้มันเป็นผักต้นกล้าผักสลัดนะ แม่เจี๊ยบเอาต้นกล้าเป็นกระถางสีน้ำเงินนะคะ เป็นกระถางสีน้ำเงิน เราเอามาวางไว้เป็นต้นกล้าผักสลัดกำลังจะโต ปรากฏว่า หายนะคะ นี่ตื่นเช้าขึ้นมาหาย แต่เช้าก็เลยเอากระถางนี้มาวางแทนเนาะ ตัวนี้ที่เราปักชำเมื่อวานนี่รอยน้องเหมียวมาอีกแล้วนี่ค่ะ อันนี้รอยน้องเหมียวขึ้นมาเหยียบอีกแล้ว เอามาไว้ตรงนี้ก็ยังมาเหยียบนะ เอาไปไว้ตรงโน้นก็กระโดดใส่ เหมียวเป็น เหมียวของเพื่อนบ้านนะคะ เหมียวของบ้านตรงข้ามอ่ะ เป็นเหมียวยังกำลังโตอ่ะ เหมียวตัวเล็กๆกำลังซน เหมียวประมาณนี้กำลังซนนะคะ ก็จะดื้อหน่อยนึง นี่ที่มันหักเนาะเมื่อวานที่เราถ่ายให้ดูนะคะตอนเย็นๆน่ะ มันหักแล้วก็มาปักชำแล้วก็ขึ้นมาเหยียบอีกนี่ เดี๋ยวจะพาไปดูนะต้นกล้าหายบ่อยมากเลยช่วงนี้ทั้งต้องรับมือกับน้องเหมียวด้วยเนาะ น้องเหมียวก็ดื้อนะคะเพราะว่าเป็นน้องเหมียว มาอยู่ใหม่อ่ะเป็นน้องเหมียวตัวเล็กๆอ่ะเพิ่งเกิดใหม่ประมาณเดือน2เดือนนี่แหละ ยังไม่โตเท่าไหร่เลยเท่านี้กำลังซนอ่ะ ก็จะมารบกวนหน่อยเนาะแต่ว่าไม่ใช่เหมียวจรจัดหรือ เหมียวที่เราให้ข้าวกินนะ เป็นเหมียวคน บ้านตรงข้ามนี่แหละไม่รู้บ้านตรงข้ามหรือข้างบ้าน บางทีก็เห็นเดินเข้าบ้านตรงข้ามบางทีก็เห็นเดินไปข้างบ้านนะคะ ก็ ทั้งแม่ทั้งลูกเลยอพยพมาเพราะว่าเราให้ข้าวน้องเหมียวกิน ตรงนี้ตรงต้นอินทผลัม มันก็อยู่ด้านนอกเนาะ แล้วน้องเหมียวอะนะคะเขาก็สามารถที่จะมากินได้ เมื่อวานเราให้ดูมันมีโหระพาที่เราปักชำจากยอด3กระถางนะ1 2กระถางตั้งอยู่ตรงนี้3กระถางนี่หายอีกแล้วค่ะเหลืออยู่แค่2กระถาง อีกกระถางหนึ่งที่ตั้งอยู่ตรงนี้หายเมื่อวานนี้ที่เราพามาดูเนี่ยค่ะผักกวางตุ้งฮ่องเต้เนี่ยเนาะ เมื่อคืนนี้นะคะเมื่อวานนี้เราพามาดูผักกวางตุ้งฮ่องเต้ ยังอยู่ดีนะคะยังถ่ายให้ดูอยู่เลยนี่อยู่ตรงนี้ แต่ตื่นเช้าขึ้นมาหายทั้งต้นกล้าผักสลัดกระถางสีม่วงสีน้ำเงิน แล้วก็นี่ อันนี้ปักชำเอาไว้นะคะก็ คนตื่นแต่เช้าเลยช่วงนี้คนเดินบ่อย อันนี้ก็คือ ผัก กะเพรานะคะนี่ก็ไม่รู้วันไหนจะหายนะกระถางเล็กๆแบบนี้มันเสี่ยงที่จะหาย มากๆเลยเพราะว่ามันยกไปง่ายสะดวกแล้วยิ่งปักชำจากยอดพวกนี้เนาะอันนี้เป็นโหระพาไทยหมดเลยนะที่เราทำการปักชำจากยอดไม่เป็นไรเราสามารถปักชำได้อีกถึงเอาไว้มันก็ไม่มีพื้นที่นะคะอันนี้ก็แบ่งกันได้ใครอยากเอาแต่ว่า ไม่ชอบนิสัยตรงชอบ ลักชอบขโมยเนาะขอกันดีๆนะก็ให้ ไม่น่าจะเป็นเด็กนะคะน่าจะเป็นผู้ใหญ่แล้วแหละถ้าเด็กเขา คงไม่มาเอาแบบอย่างนี้เนาะ กลัวกะเพราหายมากๆเลย ตอนนี้ต้นกล้าผักเยอะมากเลย กระถางเล็กพวกนี้เสี่ยงที่จะหายนะคะ นี่อันนี้แม่เจี๊ยบแยกไปชำเมื่อไปอนุบาลเมื่อวานนี้แยกใส่ในกระถาง ใหญ่นะคะตัวนี้ นี่ กำลังงามนะคะต้นกล้ามันต้องแยกเนาะช่วงนี้ต้องแยกถ้าไม่แยกก็ปล่อยนะอันนี้คือเหลือเอาไว้ ฝั่งนี้คือเหลือฝั่งนี้ก็คือ เรา จะแยกเอาไปปลูกนะคะตอนนี้ยังไม่มีที่ปลูก อันนี้ก็เพิ่งจะลงสวิตช์ชาร์จไปนี่ไม่รู้จะรอดหรือไม่รอดเนาะเพราะเราเอาลงตั้งแต่ตอนที่เขายังต้นเล็กๆอยู่ ตัวนี้น่าจะรอดแล้วแหละนี่มีใบ เกิดขึ้นมาตัวนี้ก็น่าจะรอดแล้วนี่ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน เพราะว่าเราเอาลงดินอะตื้นเกินไปนะคะ เราน่าจะแบบฝังเขาลงลึกกว่านี้เนาะ เขาจะได้แบบจมช่วงนี้นะคะ ช่วงโคลนเขา ช่วงโคลนช่วงนี้ เนี่ย เขาจะได้จมลงไป จะได้แบบว่ามันไม่ โยกเยกเหมือนพวกตัวนี้ ตัวนี้คือฝังเข้าไปจนถึงเนี่ย จนถึงใบ เล็กๆเนี่ยนะคะ อันนี้ก็ตั้งแต่ตอนเล็กๆเลยย้ายลงก็ไม่รู้จะรอดหรือเปล่า เวลาเรารดน้ำเราใช้สายยางฉีดนะคะ มันก็เลยไม่รู้จะรอดหรือเปล่า อันนี้ก็เราย้ายออกมาจาก ในบ้านเนาะ เพราะว่าเมื่อวานเรากะว่าเรา2 วันก่อนเรากะว่าจะเอาไปแยกกระถางลืมนะคะ เอาเก็บไว้ในบ้านก็เลยมีอาการแบบนี้ เพราะว่าเขาไม่โดนแดด อันนี้เสร็จแล้วเดี๋ยว เอาไปไว้ ไม่รู้จะโดนขโมยอีกเปล่าเนี่ย อันนี้ก็คือต้นกล้าทั้งนั้นเลยนะคะ รอแยกนะ รอดิน แยก ต้นกล้าหมดเลย ทุกกระถางเลย อันนี้ นี่ก็เป็นต้นกล้าของสวิตชาร์ตที่เขาเริ่มโตแล้วนะคะ ตัวนี้เราย้ายลงแต่ตอนเขายังเล็กๆ แต่อันนี้ก็คือตอนนี้เราไม่ได้ย้ายเขาลงเขาก็เริ่มมีใบจริง แล้วก็ เริ่มโตขึ้นมาหน่อยหนึ่งแล้วนะ วันนี้เราตื่นแต่เช้าเลย 9 โมงเช้า จริงๆก็ตื่น 10 11 โมงโน่นนะคะ จริงๆเวลาที่มารดน้ำผักก็จะประมาณช่วง 11 โมง แต่วันนี้พ่อโย่งแกไปทำธุระ แกตื่นแต่เช้าเราก็รู้สึกตัวแล้วมันก็นอนไม่ได้เนาะ จริงๆก็นอนกันคนละห้องนั่นแหละ แต่ว่าเวลาแกจะไปแกก็จะมาบอกเนาะว่าแกจะไปไหน เราแบบเวลาเราตื่นขึ้นมาไม่จะเป็นคนอย่างหนึ่งนะ ตื่นแล้วมันนอนไม่ค่อยได้ นอนตี 4ก็ช่างเถอะ ถึงจะนอนตี 4เนาะ แต่ว่า ถ้าเกิดเราตื่นขึ้นมาแล้วอ่ะ มันจะนอนไม่ค่อยได้ นอนไม่ค่อยหลับนะ เป็นคนที่นอนยากมากอ่ะ เพราะว่าเคยนอน ไม่เป็นเวลาเนาะ มันก็เลยนอนยากมาก ก็เริ่มไม่ค่อยสวยแล้ว ช่วงนี้จะเริ่มมีลมแล้วนะคะ โอ้ย เดี๋ยวจะขึ้นบ้านแล้วแหละ ตื่นแต่เช้าเกิน ก็ไม่มีอะไรนะคะ ช่วงนี้ก็กำลังลงต้นกล้าผักใหม่ ก็เริ่มดูแลแล้วแหละ อันเก่าๆ รุ่นเก่าๆที่ เราเพาะนะ แม่เจี๊ยบก็ส่งไปหมดแล้วนะคะ ส่งขายหมดแล้ว แล้วก็เริ่มเพาะใหม่อีก แล้วก็รอบนี้ ตามที่เขาสั่งเนาะ ถ้าเกิดเหลือเราก็เอามาลงนะคะ เอามาปลูกเอง แล้วก็นี่ อันนี้ก็ อาจจะยังไม่ได้ส่งนะ เพราะว่ามันไม่สวย มันเริ่มไม่สวยแล้วนี่ มันมีปัญหาเนาะนี่ กระถางนี้น้องเหมียวกระโดด ใส่จริงๆกระถางนี้สวยมากนะ แตกพุ่มสวยนี่สวยมาก นี่ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ อันนี้กำลังโต อันนี้เป็นรุ่นน้อง อันนี้รุ่นพี่ รุ่นพี่ใหญ่ รุ่นพี่กลางนะ อันนี้รุ่นพี่เล็ก รุ่นพี่เล็ก ส่วนพวกต้นกล้าพวกนี้ เขามีปัญหา เจอปัญหาน้ำท่วมขังนะ ก็เอามาอนุบาลเอาไว้นะคะ จนกว่าเขาจะโตแล้วค่อยเอาลงปลูก เยอะเลย เนี่ยผักคะน้า เพิ่งจะย้ายลงเมื่อกี้ เอ้ย เมื่อวาน พูดผิด เบอร์ นี่ก็ผักคะน้า ผักคะน้าหลังจากย้ายลงเห็นไหมคะ เริ่มดีขึ้น จากเมื่อก่อนที่อาการไม่ค่อยดี นี่ก็ผักคะน้านะคะ ช่วงที่เราเพาะเมล็ดผักคะน้าน่ะ เป็นช่วงอากาศร้อนมากนะคะ ตอนนี้อากาศเริ่มจะดีขึ้นนะคะ ช่วงเดือนนี้จริงๆ ตั้งแต่กลางเดือนกันยาเนี่ย ก็ปลูกผักทุกปีนะ แต่ปีนี้ไม่รู้เป็นอะไรนะคะ อากาศรู้สึกจะร้อนผิดปกติเนาะ ผิด ร้อนมากกว่าปีที่แล้วนะ โอ้ย ตื่นแต่เช้าหายใจไม่ทัน อากาศร้อน ร้อน ร้อนมากกว่า ปีที่แล้วอีก ประมาณเท่าสองเท่านี่แหละ